ไปยืนหน้า
นับลองนับ
เราก็เยอะเราก็เยอะ
เฮ้ยปวดซองสโนอ่ะยืนหน้ามัน
สิบห้า
เปิดเลยเอาได้เอาได้เอาเลยเอาเลย
เอาเลย
เปิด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 
เยดูดิดูดิมาโคตรเท่
เล่นได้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 
แม่
ดูนับด้วยทำไมมันเยอะจังวะทำไมมันเยอะจัง
ไปยืนหน้า
นับลองนับ
เราก็เยอะเราก็เยอะ
เฮ้ยปวดซองสโนอ่ะยืนหน้ามันเปิดเลยเอาได้เอาได้
สิบห้า
เอาเลย
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
เปิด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 
เล่นได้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 
แม่
ดูนับด้วยทำไมมันเยอะจังวะทำไมมันเยอะจัง
ไปยืนหน้า
นับลองนับ
เราก็เยอะเราก็เยอะ
เฮ้ยปวดซองสโนอ่ะยืนหน้ามันเปิดเลยเอาได้เอาได้
สิบห้า
เอาเลย
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
เปิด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 
เล่นได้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 
แม่
ดูนับด้วยทำไมมันเยอะจังวะทำไมมันเยอะจัง
ไปยืนหน้า
นับลองนับ
เราก็เยอะเราก็เยอะ
เฮ้ยปวดซองสโนอ่ะยืนหน้ามันเปิดเลยเอาได้เอาได้
สิบห้า
เอาเลย
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
เปิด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 
คาบุกิจะตายแล้ว
เล่นได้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 
แม่
ดูนับด้วยทำไมมันเยอะจังวะทำไมมันเยอะจัง
ไปยืนหน้า
นับลองนับ
เราก็เยอะเราก็เยอะ
เฮ้ยปวดซองสโนอ่ะยืนหน้ามัน
สิบห้า
เปิดเลยเอาได้เอาได้เอาเลยเอาเลย
เอาเลย
เปิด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 
คาบุกิจะตายแล้ว
เปิดเพลงอัดหูมันดิ
ผมคนเดียวคนเดียว
เพลงแก๊ง
ตายหมดแล้วตายหมดแล้วล้มคนเดียวล้มคนเดียวล้มคนเดียว
เราล้มคนเดียวคนเดียวเหรอ
สองคนสองคน
เฮ้ยฮัลโหลฮัลโหล
ล้มสอง
ล้มสองก็จะบ้า
ขาขุยโอ้ยโทษทีทะเลติดคอ
อะไรนะอะไรนะอะไรบอกกูบอกกูแต่ง
เฮียก็ไม่เท่าไหร่
แล้วบอกว่าแล้วบอกว่าตึง
แล้วบอกว่าตึงเหรอ
แล้วบอกว่าตึงหูเปล่าตึงอ่ะ
นี่คือตึงเหรอนี่คือตึงเหรอ
โจ๊กเพื่อนเขาเขาโพสทวิตบอกว่ากูแต่งตัวเหมือนเขาอ่ะแต่ฝีมือกูก็เหมือนมาโทษที
เขาเขาจะชุบได้เลยบ้านหรือว่ายังไงให้ไปชุบที่โรงพยาบาลเหรอ
กูไม่ได้แต่งพร่ำเพรื่อไงเข้าใจปะก็คือกูฝีมือมันเหมือนอ่ะ
ว่าแก๊งแก๊ง
เอาเลยพวกมันไปด้วย
รู้จักแล้วตรงๆอ่ะ
มันน่าจะล็อกปะ
อ๋อผมไอ้พี่ผมรู้แล้วพี่พี่นิกกี้ที่เขาใส่สูทแดงคือเขากัน
อุ้ยไม่ล็อกสีแดงไม่ล็อก
เพื่อนไม่รักว่ะเพื่อนไม่รักไม่มีใครรัก
เหี้ยเพื่อนไม่รักไอ้เหี้ยพวกมึง
ไม่มีใครรัก
พี่เพื่อนมาทำไงดีวะ
เช็ดตีนเช็ดเช็ดเสื้อมัน
เฮ้ยเฮ้ยไอไอไอเหี้ยนี่ป่าวะที่ที่ที่มันบอกว่า
แต่แต่ระวังคันตีนนะ
เอาขยะไปเลยเอาไปทิ้งตรงไหนก็ได้ไปอย่ามาอยู่ใกล้ผมแม่งเหม็นไหวจัดเหม็นสาบไอ้เหี้ยคนละโสไอ้เหี้ย
มีเฟอร์รารี่มันอยู่นี่คันหนึ่งอ่ะเอาไปซ่อมดิแล้วเอาไปขับถ้ามันเบิกมาอีกมันก็โดน
เออเออเออเราเบิกรถดิเราเบิกเอ้ยเราเราซ่อมดิซ่อม
ช่างมาซ่อมรถเลย
ช่างช่างเรียกต้องเรียกช่าง
ให้หมอฉีดยา
ไม่มีดี
เอาไปเอาไปซ่อมเลย
เท่าไหร่ครับ
พวกมึงไหวละมั้ง
มันมากันแล้วนะมันมากันแล้วนะ อุ้ย
ฟังเรา
กูกำลังไป
มันบัมใส่ประชาชนตายเลย
โอเคขึ้นมา
พังแล้วพังแล้วพังแล้วพอพอ
ตรงไหน
คามาโช
คามาโชจะพังคามาโชจะพัง
เรียบร้อยแล้วครับ
มาละ
แล้วมาตรงนี้ โง่จัดเลย
โดนอะไรอ่ะ
มา
คามาโชพังคามาโชพัง เอาเลยเล่นเลยตรงนั้นอ่ะ
ผมช่วยเล่นเลยอ่ะ ข้างหน้าข้างหน้ามีอีกนะ
หลังมานะหลังมา หลังมาหลังมา หลังมา
หลังมาหลังมาพวกโดน
แป๊บนึงนะดูก่อนนะ เห็นเปล่าไม่เห็นเด้งดูดิ
หนึ่งเพื่อน
ใครวะเนี่ยรั่วนี่หว่า
พี่ถอยพี่ โดดทำไมหนุ่ม
ลวงหนึ่ง สองสอง
กระจอกมากเลยอะฮัลโหลวิ่งไปไหนวะขยะ
สาม
วิ่งไปไหน
หัวมีหัวมีคนหัวมีคนขึ้นรถไว้เรามาขึ้นรถ
ต้องสาม
วิ่งไปไหนวะ
ฝั่งนู้นเป็นไงบ้างอะฝั่งนู้นเล่นกันป่ะน่ะ
มาหน้าโรงพยาบาล
ได้แค่นี้เหรอ
ฝั่งนู้นร่วงเท่าไหร่เนี่ย
พวกก่อตามพวกก่อ
ไปเรียกมาดิพวกมึงอะ
เฮ้ยหล่นหรอหล่น
อุ้มเลยอุ้มเลยอุ้ม ฝั่งฝั่งฝั่งเฮียซิวอุ้มเลยถ้ามันตายหมดแล้วอ่ะอุ้มไปตรงกองรวมกัน
เราชนะแล้วพอพอพอเราชนะแล้ว
ปล่อยปล่อยเราได้แต้มแล้วปล่อยเลย
ชนะแล้วเรา
อุ้มอุ้มอุ้มเพื่อนมันอุ้มเพื่อนมัน
เอากูว่า
เอาตอนนี้ให้ตายไป
ไอตัวไอตัวนั้นอยู่ไหนเดี๋ยวไปปั๊มเอง
ขี่เลยตามไปเลยเออ
อ๋อไอ้เหี้ยขยะก็คือขยะเหมือนเดิม
ขอขอ
เนี่ยคือ
โอ้โหขึ้นรถไอ้เหี้ย
มึงก็คือหมา
รถฟังหนู
จริงๆอะ
โคตรโง่
มันทับได้ปะ
ไม่ไม่ไม่มันตาย
หมาจนตอกก็คือหมาจนตอกเหมือนเดิม
อุ้มมันอุ้มมันไปกองรวมตรงนู้นหน้าโรงพยาบาล
โอ้ no โอ้ no โอ้ no โอ้ no
ไปหาหมดมั้งเสียหมดฝั่งนู้นหมด สุดจริง สุดจริงครับ
ขอศพแบบเปล่าขอศพ
โอ้โหเหี้ยเราล่วงคนเดียวเหรอ
เราล้มกี่คนเราล้มกี่คน
ล้มคนเดียว
เด็ด
เรียกช่างมาซ่อมรถให้หน่อย อันสามสองนี่ขอนะแม่งโคตรถึกเลยจัดเลย
หมัดหรือบอลด้วยเอ้า
หมัดหรือปุยนุ่น
ด็อกกันดิ ตัวไลฟ์ไฟเอ็มอ่ะรู้จักปะ
เย่เย่อย่าอย่าพูดชื่อนี้ครับผมขัง
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
มันขังนะ
วอลได้แล้วนะ
คนยืนอยู่บนรถแล้วมันขับชนกันเลยดูดิเอาดูดิ
อ๋ออ๋อ
อ๋อ
อะไรนะอะไรนะ
เออเอาดูดิเอาดูดิ
อ๋ออ๋อ
ว่า
คนนั้นชื่อทันเดอร์นะ
เอาเอาเฮ้ย
จะพังกันเนี่ย
อ่าก็ใช่ใช่ก็คือว่า
ดูดูมันเล่นดิ
ห้าห้า
พอดี story ต่อเนื่อง story ต่อเนื่อง
คนที่ขับ
ได้
คนที่ขับชนอย่างนั้นชื่อทันเดอร์นะ
เล่นไปเลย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 มาแล้วมาแล้ว
ใช่อันนี้ก็ต้องวอลให้ถึงห้าค่ะ
ใครเปิด
เอาเลยเอาเลย
ช่วยเพื่อน
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
สามก็เรียบร้อย เฮ้ยเอากันแล้ว
สุดแดงก็ถอยรถลงจากคนอ่ะสุดแดงสุดแดง อย่างเกียนเลย
ไอ้ตอกไอ้ตะขุนควายทำได้ไหมสัตว์มึงพูดได้ไหมเฮียเวลาตอน ปากนี้พูดเข้าไปดิปากนี้พูด ปากนี้พูดเข้าไปดิ
โอ้ยล้มสองแล้ว สวย
เฮ้ยแต่ตอนนี้ฝั่งมันเยอะนะ
สามแล้ว
ลงไปอีกหนึ่งลงไปอีกหนึ่งแล้ว
ซีโร่กำลังวิ่งไปกำลังวิ่งไป
ฝั่งเราล้มว่ะ
เฮ้ยไม่เป็นไร มันสี่ห้าคนแล้ว
จอกไอ้โง่
โชว์ดิมึงโชว์ดิไอ้ตอกโชว์ดิมึงโชว์ดิ
อ่าเขาห้ามด่าไม่ใช่เหรอ
เขาห้ามด่าไม่หรอเขาห้ามด่าไม่หรอเขาห้ามด่าไม่หรอ
ดูดูพี่หัวร้อนกูยืนดูบุหรี่ร้อน
กระจอกชิบหายเลย
เออร้อนแล้วร้อนแล้วขยะร้อน
นี่ไอ้เฮียคิดจะเล่นเหลี่ยมไอ้สัตว์ยังเอาไปชนะเลยพี่อ่ะ
หนีขึ้นรถอีกแล้ว
เฮ้ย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 อะไร
เฮ้ยทำไมชนคนวะ
เดดบายเดดบายเดดบายเก็บไว้ชนบนคนตาย
ไปเลยค่ะไปเลยไปเลยค่ะ
นายกเห็นนายกเห็นนายกบินหัวไปแล้ว
จอดเถอะจอดเถอะยอมไหมเถอะจอดเถอะเล่นเงี้ยจอดเถอะ
ไอ้ตีว่าเอาตัวของมึงเอาชื่อคุณพลนะ ทำอะไรอยู่วะถือว่าตับดิ
ตาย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  คาร่าตาย
ไอ้เหี้ย
พ่อเป็นนักขดเหรอครับเห็นเอาเรื่องเก่าพูดจังเลย
เออไอ้เหี้ย
เพื่อนเปิดเพื่อนเปิดอะ
อะไรใครเปิด
มันคูดาวอยู่ไม่เหรอมันคูดาวอยู่ไม่เหรอ
คูดาว
มันคูดาว
เฮ้ยคูดาวอย่าไปอย่าไปอย่าไปหยุดหยุด
ปล่อยปล่อยปล่อย
ปล่อยปล่อยโจปล่อยโจเล่นปล่อยโจเล่น
ปล่อยเป็น story หนึ่งหนึ่งไปปล่อยเป็น story หนึ่งหนึ่งไป
ปล่อยปล่อย
ถอยมาถอยมา
มึงถอยมาดิ
หนึ่งหนึ่งมา
ถอยมาดิอย่าไปเกี่ยวอย่าไปเกี่ยว
ถอยมาเลยปล่อยเป็น story หนึ่งหนึ่งถอยมาเลย
มึงถอยมาไกลๆดิฮัลโหลดูอยู่นั่นแหละ
อย่าไปมุ้งอย่าไปมุ้งอย่าเขาหาว่าเรานั่นมาเลยมานี่เลยปล่อยไปหนึ่ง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 ไป
ไอ้โจ๊กเหรอไอ้โจ๊กหรือใครวะกูอยากรู้
โจ๊ก
แล้วทำไมมันไม่เปิดอ่ะ
มันใจอ่ะ
โอ้ไม่ได้นะเห็นไหมสัตว์ทีเนี้ยเสียหน้า
มัน มันเล่นเรื่องเอาเอาเอา
เอาดิเอาดิ
อ๋อมันเปิดเหรอ
ไม่ได้แล้วเฮียมั่วแล้ว
ต่อยเราก่อนนะมันต่อยเราก่อนนะ
มีรูปนะมีภาพ
ป้ามีภาพป้ามีภาพป่ะ
เขาบอกหยุดเขาบอก
หยุดหยุดพวกเราพอหยุดพวกเราหยุดพวกเราหยุดตายหมดตัวเอง
ถอยถอยถอย
ออกไปออกไปออกไป
เอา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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
นายก
เฮ้ยมึงไม่ต้องรีบนะ
สาบแก๊งขยะ
เหี้ย
นิสัยเด็กออกเริ่มออกแล้วนิสัยเด็กอ่ะ
ฟ้องพ่อฟ้องแม่
เอาที่คุณ
มา
ถ้าเขาไม่ไหวก็พี่เอ็กก็เบรกนะ
ถ้าเขาคุมอารมณ์แดงไม่อยู่ก็ไม่ต้องเล่นแล้ว
แบบกู
นิสัยเด็กเริ่มออกแล้วนะ
หยุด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 
พวกผม
ไม่มีค่าไม่มีค่าเอาไม่ต้องบัฟไม่ต้องบัฟไม่ต้องบัฟเอ้ยไม่ต้องบัฟ
ฟังกูนะพวกมึงที่ทำไว้อะเดี๋ยวเจอกู
ใช่ใช่
พวกเราไม่ต้องบัฟนะ
พวกมึงทั้งหมดเดี๋ยวเจอกู
พวกมึงทั้งหมดเจอกู
พูดเลย
บอก
มากับที่เดิมของเราดีกว่า
ใช่เหรอ
มึงเล่นดีๆกันไม่เป็นเหรอวะ
ใช่เหรอไอ้พูดเหรอ
บอกว่าเดี๋ยวเจอกูพวกมึงทั้งหมด
ฮะมึงเล่นดีกันไม่เป็นเหรอวะ
ฟังนายกด่าดีกว่ากลับมาฟังนายกด่า
มีครูดาว
เราให้นายก
แล้วมึงต่อยกันแล้วหนึ่งหนึ่งกูไม่ว่าแต่นี่มึงลามมาถึงคนอื่น
อ่ะหนึ่งหนึ่งเมื่อกี้
ไม่ต้องพูดเดี๋ยวมึงเจอกู
พยานเขาเห็นหมดนะครับว่าคุณหนึ่งหนึ่งแล้ว
ไอ้ทันเดอร์อีกตัว
อ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ไงชัดเจนปล่อยปล่อยปล่อยเราไม่ต้องต่อยนะปล่อยปล่อย
ปล่อย
ปล่อยเลยปล่อยเลย
มันคุยอะไรครับมันคุยอะไรครับ
หวายกินแต่หวายกิน
เดี๋ยวเจอกูปล่อยไปเลยปล่อยไปเลย
เกียนแตก
ให้มันต่อยไปดิ
หวายกินแต่
เกียนแตก
ให้มันต่อยไป
แกงเกียนแตก
ถ้าคิดดูนะดูขนาดอยู่นิ่งๆต่อยยังหลุดอ่ะโอ้
ไม่ไหว
แกงเกียนแตกแกงเกียนแตก
ยืนกันเป็นสิบมึงยังต่อยหลุดอยู่เลยกระจอกเอ้ย
กินแต่
แกงเกียนแตกแกงเกียนแตก
คุณหลอกไม่ไหวอ่ะคุมลมตัวเองไม่อยู่หรอคุณหลอกหรือหรือว่า
เดี๋ยวมึงเจอกูทุกตัวกูพูดได้แค่นี้
หรออย่าโดนเน้นๆ
ก็สงสารคนที่อยู่ในแก๊งนะต้องมาแล้วแทนนะ
วิ่งไปไหนหรอวิ่งวิ่งไป
เสียอะไรเขาพวก
ต้องมารับตามแทน
พี่หัวแดงใครวะเนี่ยมาได้ยินปะ
ไม่ได้ไม่ได้ยิน
ไอ้โจ๊กโจ๊ก
พี่โจ๊กพี่โจ๊กไม่เอาพี่โจ๊กไม่เอาหยุดหยุดหยุด
โจ๊โจ๊โจ๊ไม่เอาโจ๊
โจ๊กไม่เอาพี่หยุดเลยพี่
พอพอพวกเราไม่ต้องไปต่อยพวกเราไม่ต้องไปต่อย
ไปไป
ที่กูต่อยก็ไม่ได้สวดเหี้ย
คือแบบพวกมึงอ่ะ
ไม่
ไอสัตว์
คือไอตัวคุม
ไปเล่นที่ไหนมันก็จมไอ้เหี้ยเล่นแบบเนี้ย
ไม่
คำว่าเป็นแก๊งใหญ่ไม่มีในใน
ไม่ใช่
ในสปิริตเลยนะ
หยุดอ่ะพี่เวหยุด
กูพูดตรงนี้เลยเดี๋ยวเจอกู
ไม่ใช่ไม่ใช่พวกมึงหยุด
กูตรงนี้เราจะเจอกู
บอสพวกมึงอ่ะชนบอสแบบคอนเคอร์เลอร์ป่ะมึงกล้าเปล่า
ไม่เกี่ยวกับเอเทนด้วยตอนเนี้ย
เปล่ามึงนับว่า
เอเทนคืออะไรวะ
คอนเคอร์เลอร์นี่ไม่มึงมึงโพสว่าพวก
มึงเดือดไปคนเดียวฮะ
เอาเปล่า
มึงพวกมึงรู้ป่ะไอ้เหี้ยพวกมึงทำให้คนในแก๊งพวกมึงกี่คนที่เขาเป็นคนดีๆกันอะเสียไปเท่าไหร่
อ่ะฝนขอพูดตรงนี้ว่า
ก็บอกให้ยุบไปบอกให้ยุบไป
มีถูกไหม
เอาเดินไปไหนมึงเดินหนีกูไปไหนกูถามเนี่ย
เฮ้ย
ใครใครใครหัวแดงเข้ามาก่อน
มึงมึงคุยภาษาหมาไปหนอ
ทำไมทุกคนไม่หยุด
อะไรอะไร
เอาฮัลโหลฟังนายกกันหน่อย
ฟังนายก
เฮ้ยพวกมึง
พอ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 
ขออนุญาตฟังนายก
ฟังฟัง
ไม่มึงฟังกูนะ
ฟังนายกหน่อยครับ นายกเมืองก็มีเนาะ
โหลฟัง
ทุกคน
นี่ไงหัวส้มเนี่ยหัวส้มพูดอยู่
เฮ้ยเฮ้ยเงียบดิเฮ้ย
อ่ะตอนแรกตกลงกัน
มีหูก็ฟังดี
ว่ายังไงผลถามทุกคนแค่เนี้ยความว่าลูกผู้ชายอ่ะมีกันบ้างไหมหรือว่าพวกมึงไม่ได้ลูกผู้ชายกันแล้วกูถามหน่อยการเอาชนะต้องทำร้ายความเป็นผู้ชายพวกมึงไปหมดเลยเหรอ
คือมึงจะเล่นอะไรมึงอ่านกฎอยู่วะ
เอาออกไปซะแก๊งพวกเนี้ย
โทษทีนะผมตามกฎก่อนนะเขาด่าหวยก่อนนะ
โอ้โหด่าพ่อเขาในโรงพยาบาลบอกตามกฎ
เขาด่ามึงไม่ได้แปลว่ามึงต้องพูดคืน
เอ้าไอ้เหี้ยผมก็มีอารมณ์เหมือนกันเปล่า
อาซีโร่มึงฟังกูนะ
การที่มึง toxic
ฉลาดมึงฟังกูนะ
การที่มึง toxic คืนมึงก็โดนเหมือนกัน
ก็ใช่ไงก็โดนไงผมก็โดน
และการที่กูเบรกตรงเมื่อกี้มันยังไม่มี cooldown cooldown มันยังไม่หมดกูบอกให้เลยพวกมึงใครทำอะไรไว้นะใครทำอะไรที่เมืองนี้ไว้นะเดี๋ยวเจอกู
พวกมึงเล่นสนุกตรงไหนวะเมื่อกี้มึงยังจะชนกูเลยไอ้เหี้ยพวกกูมีคลิป
มึงอยากเดือดกันมากใช่ไหม
ทุกช็อตอะมึงเอาไหมฮะหลักฐานอะ
ก็วางแผนจะเปิดอีกแล้วมั้งนะ
พวกกูแก๊งโตไม่ใช่โนเนม
เฮ้ยเบา
กูอะถ้าประเทศกูต้องปิดอะกูบอกไว้ตรงนี้เลยนะกูไม่เสียดายไม่เสียใจด้วยซ้ำกูยังหาหารายได้มากกว่าที่พวกมึงมาทำเซิร์ฟกูอีกกูว่ากูไม่พูดหลายๆครั้งหลายๆรอบอะ
ไม่ต้องพูดเรื่องนั้นไปไอไอ
คือถ้าไม่พอใจกดออกแค่นั้น
ยูริยูริเอาเอาเอาฝนเอาไปยูริเอาฝนเอาไป
สมองพวกมึงรถพวกมึง
พอพอพอแก๊งเขาเนี่ย
ในโลเพ
ฮัลโหล
ไปไปขอขอขอ
เรากลับเลย
กับพวกขยะโง่
พี่ก็ควรจะจบแล้วนะ
ผมลืมว่าผมใส่
ถ้างั้นเล่นตามกฎ
เฮ้ยทำไมต่อยทำไมต่อยเราไม่ล้มเลยวะ
ไม่ยากหรอก
แบบแบบไม่ชอบเด้งไม่รู้เป็นอะไร
กฎมีแม่งไม่อ่านสักตัว
สุดท้ายจบเนี่ยมันก็พังไงกูถึงบอก
บอกแล้วใครหัวร้อนก่อนแพ้
มันน่าหัวร้อนก่อน
แก๊งผมไม่ร้อนว่ะ แต่ตอนนี้มัน
เดินไปปั่นในตัวหัวเสียโคตรหนุกอ่ะเมื่อกี้
ไม่คือเมื่อกี้อะลุมกูสองหนึ่งหญิงกับผู้ชายเอากูไม่ลง
ไอ้เหี้ยมึงไม่ต้องคิดแล้วมั้งเมื่อกี้มึงไม่เห็นเหรอเรายืนกันเป็นสิบไอ้เหี้ยมันต่อยมึงยังหลุดอยู่เลยไอ้โง่ไอ้ห่า
ยืนอยู่นิ่งๆต่อยแม่งยังหลุด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูฉีดยาแป๊บ
คือแบบมันต่อยหลุดต่อยหลุดต่อยหลุดมันไม่ต่อยโดน
แล้วให้เขาฮิวออดิ
ไปพวกพวกเราไปนอนโรงพยาบาลก่อนก็ได้เผื่อมีอะไรเผื่อเลือดเผื่อเลือดลด
มันมัน
พี่มามานี่นะ
ไปฮิวฮิวออไม่ได้
ไปก็ได้
ไปไปเข้าโรงพยาบาลไปเอานอนเลือดเอาเลือดไปไปเลือดก่อนไปเอาเลือดก่อน
แกงนะ
หมีขาว
ของของหัวหน้าสำนัก มีขาวสาวไม่เลี้ยง อ่า
มีฉายาด้วยเหรอมีฉายา
สโนขอได้ไหมอ่ะสโนหมั่นไส้ว่ะ
เขาว่าหกศูนย์นี่
มึงเด้ใจเย็นรอดูก่อนจะเปิดหรือเราจะเปิดอย่าร้อน
ไม่อยากหนึ่งหนึ่งกับหัวหน้าแก๊งแม่งอ่ะ
เฮ้ย
เด้งกับ
เราไม่เราเราหนึ่งหนึ่งเยอะกันไปแล้วถ้า
ใช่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 
เราไม่
ไม่มัน
มันเปิดได้แล้วนะ
คนไม่เล่นเด้งมันจะรู้อะไรอ่ะ
ฟัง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 
กูเปิดเลยนะ
มันเปิดได้แล้วมันเปิดได้แล้ว
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
หมดเวลาคูลดาวแล้ว
ไม่ไม่เรารวมเรารวมก่อนดีเรารวมเราเรารวมเราก่อน
มันเปิดมันเปิด
มันเปิด
เอาเลย
เอาเอากูล่วงไอ้เหี้ยจริงแกล่วง
มีคนยืนมือตรงสะพานคนอ่ะ
เจริญเจริญนะกูล่วงอ่ะ
ทีละคนอย่าเข้าเยอะ
เดี๋ยวเอาตัวเหมย
เอาตัวเหมืออะไรข้างหลังหลังเข้าหลังเข้า
ทำไมคือเปิดเพื่อนกูว่างั้น
เดี๋ยวเดี๋ยวผู้หญิงใส่นวมคืออะไรอ่ะผู้หญิงใส่นวมคืออะไรอ่ะ
ทำไม
ไม่ได้ใส่ชุดแก๊งถ้าเขาเล่นก็ฟ้องอะไร
ใครอ่ะคืออะไรอ่ะผู้หญิงใส่นวมอ่ะ บอสมึงดูดิ ไม่เอาไม่ไม่เอาไม่เอาเราอย่าเล่นเราอย่าเล่นเราอย่าเล่น
คนไหนใส่นวม
เนี่ยผู้หญิงใส่นวมยืนต่อยเนี่ย
อันนี้ใครวะ
ไอ้มิสาป่ะ
น่าจะใช่นะ เอาวันสี่นะ
ต้องโดนใบแล้วเลยนะ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาเนี่ยเนี่ยไม่เอา เนี่ยไม่เอาเนี่ยไม่เอาเนี่ยเนี่ยไม่เอาปล่อยปล่อยปล่อย
เป็นไงบ้างตกสะพานอ่ะเป็นไงบ้างล่ะ
หัวโขกหรืออะไรอ่ะ
อะไรอ่ะเอ้ย เฮ้ยอะไรจากคนนอกคนนี้เฮ้ยเฮ้ย
เกือบตาย
คนนอกอุ้มเลย
อะไรเนี่ยคนเนี้ย
อ๋อจบแล้วเหรอ โอ้โอเล่นอีกแล้วกู
ยังเหลืออยู่ด้วยน่ะหัวสะพานน่ะตรงนู้นน่ะ
กี่ตัวกี่ตัวมามา
สี่ห้าตัวได้
เจ็บเปล่าถามก่อนผมเจ็บจัดเลยนะ
พี่อุ้มคนนอกมาด้วยเหรอ